อาหารมื้อเที่ยงมื้อนี้ก็สิเป็นแกงกระดูกหมู ซื้อสำเร็จมา <laughs> บ่ได้ซื้อดอกเด้อ <laughs> เป็นอาหารเร่งด่วน ฉบับคนทำงาน ยังบ่ทันได้มีเวลา จากงานประจำ อาหารแซ่บก็คือกระดูกหมูนี่แหละ ลูกชายมัก ซื้อเทื่อละห้าถุง <laughs> เนี่ย หัวเราะไป เอา สุกแล้ว สุกแล้ว บัดนี้ก็สิอุ่นปลาทูต่อ คนมักบ่คือกัน ผู้หนึ่งมักปลา ผู้หนึ่งมักหมู แต่อาหารมาจาก เป็นอาหารแบบว่าแกงใต้อะ ที่จริงมันมีมะละกอหรอก แต่มะละกอกินตอนเช้า ปลาทูกินตอนเที่ยง <laughs> สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟบัดนี้ เดี๋ยวไปโต๊ะเสิร์ฟ ไปเบิ่งผู้กินเด้อบัดนี้ ตุมุติมิเป็นตาฮัก ไป อาหารมื้อเที่ยงเรียบร้อยแล้ว ตามมา โอเค วางก่อนเด้อ อ้าว ผู้กินพร้อมยัง มาเด้อ กับข้าวแล้วแล้ว โอ้ อันนี้แตงไทย นี่หมู แกงดูกหมูอ่อน อันนี้แกงมะละกอปลาทู มะละกอ
Wow.